นอนนะ
เดี๋ยว
เพคะ
ต่อพี่แกถึงแล้วตรงนี้แหละเขาว่าคือตำหนักขององค์หญิงศรีอุษาแต่ประตูตำหนักปิดไปแล้วจะเข้ายังไงดี
นอนก็ได้
โอ้โหเข้าประตูไม่ได้ทำไง
เอางี้เอางี้ เดี๋ยวลองปีนดูก่อน
ไงดิ
เต่านี่ ลองปีนดูก่อนลองปีนดูก่อน
อยู่ ห้องนี้หรือเปล่าดูสิ
เดี๋ยวก็ปีนดูนะ
เออต่อตัวขึ้นไป
นี่ขึ้นนี่ขึ้น
ยืนที่สูงถึงตรงหน้าต่าง เออ
เฮ้ยเต่า ไม่เห็นแล้วว่ะเออ
ไม่เห็น
ไปนู้นไปนู้นไปนู้น
มุมนู้นใช่ไหม
เออ
เออย้าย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 
เฮ้ยเรา ไม่เห็นเลยว่ะเออลองทางนู้นทางนู้น
ตรงไหน
ทางนู้นทางเมื่อกี้
เออแถวนู้นด้วยดูดูดูหน้าต่างนู้นหน้าต่างนู้น
เฮ้ยเต่า
เห็นไหมเห็นไหม
ยังไม่เห็นเลยว่ะ
โอ้ ยมึงเอาสักมุมนึงเถอะ
จะบอกว่ากูเห็นแล้วเนี่ยลางๆแล้วตรงนี้แหละเออ จับตัว
ว้ายขโมย
เบาเบา ขออภัยพี่ค่ะ
คุณคุณ
ไม่ใช่ขโมยจำได้ไหม
เดี๋ยวนะ ตาบอดไม่ใช่เหรอ
ขอเดชะความจริงแล้วน่ะกระหม่อมไม่ได้ตาบอดพี่ค่ะก็ตาดีนี่แหละที่ทำเช่นนี้น่ะได้ยินข่าวลือเขาว่ากันว่า องค์หญิงน่ะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา ถ้าไม่ทำเช่นนี้ก็คงไม่แจ้งความจริง
ปลอมตัวจ้ะ
ตอนนี้รู้แล้วล่ะองค์หญิงน่ะงามทั้งรูป งามทั้งใจ
หลอกซะด้วยเพคะ
และที่สำคัญ สร้อยพระสอเส้นนี้น่ะ มีค่ามากนัก องค์หญิงให้กระหม่อมมา ก็ผิดใจกับพี่ชายกระหม่อมรับไว้เนี่ยไม่สบายใจเลยเอามาคืนพี่ค่ะ
นี่เธอรู้หรือเปล่า
แต่ว่า
ว่าการที่เธอเข้ามา มีโทษมากเลยนะ
ชีบาจะตายก็หากลัวไม่เอาสร้อยมาคืนแล้วน่ะขอหัวใจแทนได้ไหม
แล้วถ้าเอาไปแล้วเราจะเก็บดีหรือเปล่าล่ะ
จะเก็บไว้ตรงนี้เลย
แลกกันแลกกัน
ไปเถอะไหมคะ
ไม่บี้แล้วไม่บี้แล้ว
ปลอมตัวเข้ามา ถ้าไม่ปลอมตัวเป็นง่อยก็ไม่เจอคนสวยๆอย่างเธอดิจ๊ะ
ลมลิ้วเปรียวหาปรารถนาชื่นใจ
กราบขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือที่ให้กำลังใจกับน้องโบมันเทศ
ชมวย ละหา อย่างบัวการแข่งไว้ พอรมพาหอมตึงตราตึงใจ เกสรบัวหอมยวนยั่วไม่คลาย ต้องควรคิดไป อยากได้ มาชม อยากเอื้อมมือคว้า ปรารถนาดองดม บุญเราสมที่คงได้ชมบัวบาน
ลอยหน้า ดอกบัว ลอยตา พอบัวสุดท้าย อีกไม่ช้าบัวบานคงหมดหวังบานสะพรั่งอยู่นาน เกสรบัวสองแล้วนวลจงลำพานพมรก็พลันไม่หันมาชมปล่อยบัวอ่อนอ้อยบัวลอยตรอมตมพมรสุขสมแต่บัวตรมปวดใจ
มาเร็วเร็วสิ มานี่จะบอกให้ฟัง
มาแล้วโทษหัว โอ้พอบัว ใบบัง
ที่เกลียดชังน้องพอหลายใจ รักเจ้าแรงน้องมาแรงอะไร ถ้าพี่เปลี่ยนไป เมื่อหนึ่งใจพมร จะอยู่ไปใหญ่ พี่คงตายแน่นอนไปที่เกสรพี่จะชม
มาเร็วเร็วสิ มานี่จะบอกให้ฟัง
มาแล้วทูลหัวโอ้แม่บัวใบ บัง
โปรดฟัง แล้วจงตั้งอารมณ์ กลัวจะช้ำหรือว่างามน่าชม ต้องลาพี่ลงเชื่อลงลิ้นของมอนแต่หากวันไหน สิ้นเสียดายเกสร
หมดรักลุ่มหลง
ก็ส่งบัวย้อนคืนตา
สีอุสาไอ้ชีบ้า งามมากนะ เราเคยบอกเจ้าแล้วใช่ไหม ครั้งแรก ครั้งนั้น ขอให้เจอกันเป็นครั้งสุดท้าย แต่ที่ลงหาที่ตาย วันนี้แหละ กูจะใช้ขวานของกู ปิดชีวิตมึง
เจ้าพี่
มังสีถู เจ้าเหยียบจมูกเรา จนแทบจะสิ้นลมหายใจ
อะไรเนี่ย
ข้าไร้ซึ่งทางเลือก วันนี้ ถึงจะเป็นอาวุธที่เขาไม่ถนัดข้าก็พร้อมยอมตาย
ชีบา มาสู้เจ้าพี่ไม่ได้หรอกนะ เจ้าพี่ โอ๊ยนี่หยุดสิฉันบอกให้หยุดนะ
ช้าก่อนมังสินทู นี่มันเกิดเรื่องราวอะไร